พี่น้องในเขตเทศบาลนครทุกท่านนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับหลายท่านโทรมาสอบถามว่าระดับน้ำในแม่น้ำน่านเนี่ยจากเมื่อวานเนี่ยสูงขึ้นผิดปกติหรือเปล่านะครับก็สูงขึ้นมาเมตรกว่าเมื่อวานอยู่ที่ระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่7เมตรกว่า ตอนนี้ขึ้นมา8เมตร50ในเวลาประมาณเกือบบ่าย 2แล้วนะครับ นั่นเป็นเพราะว่า มันมีฝนตกครับพายุบัวลอยที่ตกหนักที่แถวบริเวณทองแสนขันครับก็บริเวณเขาเรียกน้ำทุ่งนะครับ ไหลเข้ามาสู่แม่น้ำน่านแล้วก็ผ่านมายังเมืองของเรานะครับเทศบาลพิษณุโลกเตรียมการป้องกันไว้นะครับ เพราะเราเชื่อว่าเมื่อ การป้องกันของเราเนี่ยเมื่อถึง8เมตร50นะครับ เราจะทำการบล็อกท่อระบายน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำจากแม่น้ำน่านเนี่ยไหลย้อนเข้าสู่ท่อระบายน้ำและไปท่วมขังสร้างปัญหาพี่น้องประชาชนขณะนี้เราเตรียมการเรียบร้อยแล้วขอพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับ เราเชื่อว่าระดับน้ำที่สูงขึ้นเนี่ยน่าจะสูงแค่ประมาณแค่ 3 วันนะครับ เพราะว่าระหว่างนี้จากพยากรณ์อากาศเนี่ยไม่มีฝนตก และเป็นน้ำทุ่งที่จะไหลหลากผ่านไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับ การป้องกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราทำอยู่ครับ